สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะพบกับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เจ๊ใหญ่มาทำอะไรจ๊ะ
มาคุมงาน
โอ้มาคุมงานเหรอ
มาทำงานสาย
<sighs> เมื่อยเลย
รอทั้งวัน
รอทั้งวัน อู้ต้องบอกตะตุงแล้วตะตุงให้มาตอนเที่ยงครับ
เที่ยงอะไรนี่มันบ่าย 3
นั่นแหละออกมาย่ำเที่ยงกินข้าวเสร็จฮอดบ่าย 3แล้วนะแก้วกินข้าวยังเนี่ยฮะ
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังคือว่าคอยเถอะ
ยัง
เออ <laughs> โอ้คนงานครับ
ดูตานั่งคอยตั้ง
ตาคุณตา มากับพ่อบ่
พ่อ
นั่นนะมีหยังกินบ่
ไม่มีแล้ว
กินปลากระป๋องเหลืออยู่นั่น
กินไหมล่ะ
กินข้าวมาแล้วถามซื่อๆเดี๋ยวเราจะไปดูอาฮิงนะอาฮิงอยู่ไหนฮิงอาฮิงนี่ครับวันนี้มาไถสวนนะพี่น้องอันนี้ตั้งพานกันครับ
วินสามเลยเด้อสามเลยเด้อ
ไถจากไรครับ
10ครับ
10 ไร่บ่เสร็จบ่
บอกกับตำรวจตำรวจจับเลย
โอ้ยอยากว่าก็ตำรวจนี่แหละที่เด็ดบ่ได้เฮ็ดงานบ่ครับฮะ
มีประสิทธิ์ไทยสวน
อ๋อมื้อนี้ไถสวนเอามือหมุนมันไม่หมุนบ่ฮิง
สมุนเคยนะใช้กุญแจบอกลูกพี่
บ่เห็นมันหมุนง่ายนะ
แล้วฝาครอบมันไปไหนวะนะ
พี่การย่าง
ปลาครอบอะไร
ฝาครอบเฟืองไอ้ลอตเตอรี่
ย่าง
ฮะ
พี่การย่างไปหู้ไทยเลยเนาะ
อ๋อที่เคยไถมันเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละนำเลยมันไกลนะ
ไถถึงสุดพุ่นเลยมันเนาะ
แม่นไปจาก
จนเขามันจะหูอยู่หรอกวะมัน
ไป มันบังคับ
แมน
อยู่แล้วแหละ
นั่นแหละ
ถ้าไปใช้ย่างให้เขาก็คือ
มันจะถึกล่ำเอาหรอก
ถือครับ
เดี๋ยวถึกล่ำครับ
ได้แบตหมด
อะไร
แบตหมด
นี่ครับเสียเอกมาด้วยนะวันนี้
ทีมงานขี้กระตือ
งานเครียดตึก
ติดตามช่องเอ็กน้ำซิ่งให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเอาน้ำไปไว้กินเดี๋ยวหวะ
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนอ่ะเสียเอก
ฮะ
ถือเอาน้ำก่อน
จ้ะ นี่เดี๋ยวเอาไว้บนหลัง
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนครับเดี๋ยวยิงเราด้วยพ่อมีน้ำปะน้ำมานี่ครับตะตุงนะพี่น้องตะตุงมาคุมงานกับเจ๊ขวัญนะเจ๊ขวัญเอาอู้น้ำขาวพออายุ
ให้กบลองเด้อ
ไถกบ ให้มันเข่ากลางกันเนาะ
ให้มันไปหาลอง
เอาลองยางนะเออ นี่ครับทุกคน มาแล้วครับ
มาก็ลืมฝน
เฮ้ยหิงน้ำล้างตูดด้วยนะ เบาๆเด้อหิงเด้อ เดี๋ยวจะไปกับหิงครับวันนี้ หิงเดี๋ยว โยก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โว้ยหิงหิงหิงไอ้หิง <laughs> มึงนี่รุนแรงยังเลยนะ โอ้ย เบาได้เบาหิงเบา
ในสวน
นู่นสวนทางนู้นลงไปเลย นี่ครับทุกคน ไปแล้วนะ โอ้ย <laughs> ไอ้หิง เป็นมือขวาของตาตุงไปแล้วนะ คนนี้ โอ้ย โอ้ โอ้ยหิงไอ้หิง <laughs> โอ้บกโจก
หัวใหญ่เยอะหรอ
ยาเยอะไหม เพิ่งไถไปเอง สวนเนี่ย โอ้ย ถ้ามึงไม่สงสารคนข้างหน้ามึงก็สงสารคนข้างหลังบ้าง <laughs> ไอ้ขับรถอันตรายนะ
แล้วไถทางไหน
ซ้ายฝั่งซ้าย
ขวาไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไถจนไปสุดนู่นน่ะมันจะมีอีกสวนหนึ่ง ไถแค่สวนเดียวนะเว้ย ไถแค่สวนฝั่งซ้ายพอ
นี่ล่ะ
เออตั้งแต่นี่แหละ ไป
ขวารถเลยวะ
ลงก่อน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  ไถกบนี่เด้อยิง ยิงยิงยิงไถกบเข้านี่เข้า
หิงมันอันตราย หิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียเอกออกลงมาลงมาลงมาอันตราย
ไข่แตก
ข้างหน้ายังไม่ค่อยเข้านะ
นี่ฮะ ไปแล้วครับ
ต้องเอาหน้าลงอีกแหละ
ใช่ไหม โอ้โหหิงไปแล้วครับทุกคน
หญ้ารกมากเลยนะพี่น้อง
เพิ่งมาถ่ายเองนะพี่น้องนี่เพิ่งมาถ่ายครับอันนี้ก็ลกอีกแล้ว ถ่ายเอาหญ้าออก
โอ้
ถ้าจะวิ่งตามไอ้ฮิงนี่มันจะไม่ทันนะ ไปแล้วครับฮิงกี้ลินซิ่งนะพี่น้อง
ร่องหนึ่งก็น่าจะประมาณ3 รอบ ดีนะพี่น้อง
นี่ฮะพี่น้องมาแล้วครับ เสียฮิงครับมาแล้ว
นี่บุก
โอ้ เห็นแต่ราคานะหญ้ากบมันตาย โอ้เสียฮิงเบาเบาเบา
นี่เป็นทุกอย่างครับ
เหี้ย แต่ยังไม่เห็นฮิงขับแมคโครนะแต่อยากเห็นอยู่นะพี่น้อง
ขับเป็นอยู่
ใช่ไหม โอ้โหมาแล้วครับทุกคน
หญ้าตกลกนะพี่น้องต้องมาไถเปิด ไถเอายาว แล้วจะปลูกอะไรกัน
ไม่ได้ปลูกอะไรหรอกไถเอาเฉยๆนี่แหละไถเอาหญ้าออก
สาม หินต้องเอาหน้าลงอีก หน้าไม่เข้า
เอาลงอีกเอาลงอีกไหม
หน้ากับเขาต้องลงอีก
เฮงตั้งก่อนไหม
คนหน้าร้อยหน่อย
หน้ามันน้อย
คนหน้าร้อยหน่อย
อ่ะ เจ๊กไป
เร็ว
โอ้ยเจ้าเนี่ยเอา
กดหน้าลงหนอ
หน้าลง
ลงอีก
เอา
อีก
ปั๊บ
อีก
ปั๊บ
อีก
ปั๊บ พอแล้วลองก่อน
เอาพอยัง
ดินมันไม่เสมอ
อ่ะ
ลองก่อน
ไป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 เสียหิง
ไปไป
อยู่ไหนก็เกะกะอื่นไปหมดนะบอกแซมนี่โอ้ บอกโจ๊ก ไปแล้วครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ยินหรอก <laughs>
ต้องตั้งไอ้ขี้เมาไหม
ใช่ไหมขี้เมามันเป็นไร
เห็นไหม
มันไม่เสมอเหรอ
คนเองมายืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมรถมันจะบิดเห็นไหม
ฮะ เออ
เห็นไหมรถมันไปไม่ตรง
ถ้าตั้งใหม่นี่มันจะตรงใช่ไหม
เราตั้งแบบให้มันยึดสมดุลกันนะ
เออ ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ เสียเอกเขาว่างั้นนะ เราก็ต้องว่าตามเขานั่นแหละ
นี่รถมันเป๋ ตูดไม่ทางหน้าไปทางเห็นไหม
ใช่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 
ขี้เมามันไม่อันนี้ขี้เมามันอันนี้เกินต้องตั้งขี้เมาใหม่จังหน่อย
เสียเคยขับรถไถมานะ เสียหิงมายังเนี่ย โอ้ ไปไถอีกร่องหนึ่งแล้วครับ
มาล่องนี้ครับ พิงกี้ลิงซิ่ง กางเกงจะหลุดดาก เกงหลวมนะพี่น้อง เดินนี่ลำบากใจมากเลย
ไอหิงมาแล้ว
ทำเวลาครับ รีบทำรีบเสร็จไปล้างรถนะพี่น้อง
ใช่แล้วก็ไปทำบุญพรุ่งนี้นะพี่น้อง
พรุ่งนี้ก็ไปทำบุญนะครับบ้านไฟไหม้นะพี่น้อง
มาแล้วครับเห็นแต่หัวครับ หญ้าปิดไอหิงหมดเลย
หญ้าสูง
ใช่หญ้าสูงมาก
ถ้ามีงัวมา อันนี้ดีเลย
ฮะ
งัวควาย
เนาะถ้ามีวัวควายมานี่กิน
เกี้ยง
พี่เคยเห็นสวนยางไอ้อะไรวะ ที่เขาชอบปล่อยวัวปล่อยควายไหมปุ๊บ แบบเหมือนตัดหญ้า
เกี้ยงเหมือนตัดหญ้าเลยกินหมดอะ
ใช่ ไม่ต้อง
ไม่ต้นอันนี้งัวมันชอบด้วย
ใช่ไม่ต้องไปตัดหญ้าให้วัวไม่ต้องอะไรนะถ้าใครมีหญ้ารกๆแบบนี้ปล่อยวัวเลยครับถ้าไม่ฉีดยานะพี่น้อง
ใช่
ปล่อยวัวลงเลยวัวได้กินด้วย แล้วหญ้าก็จะไม่มี
อะไรนี่เกาหัวทำไมหรอ
หญ้าแบบจะเกลี้ยงเลยนะ นี่ฮะมีมาแล้ว
ไอ้ที่เมาไอ้
เอาหน้าขึ้น มันกดหน้าขึ้น
ใช่ไหม
หน้าขึ้นนิดนึง
เจ๊กเอาหน้าขึ้นเบิ้ง
โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม
นี่ครับก็
ผมตั้งอันนี้ให้หิงอ่ะ ยกมาเลย วาง วางวางวาง
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้
กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ